กราบสวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิว รถ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่อง ดูโอ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เจ็ด เกียร์นะครับ คันนี้เปิดราคาเบาๆนะครับ เพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ผมซื้อเข้ามาสภาพแบบนี้เลยนะครับ มีท่อนุ่มๆหนึ่งใบ รถสวยนะครับ บอดี้ การขับขี่เต็มสิบไม่หักเลยนะครับ รถขับดีมากคันนี้ เปิดดูด้านในกัน ช่วงล่างดีเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังเลย ช่วงล่างเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หนาวลม
เบาะหนังสวยนะครับ
นะครับ
ยางดีทั้งสี่เส้นนะ
เหมือนอยู่ในเรือนจำนะแฟนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยงงงวย
รถสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ เครื่องนิ่งๆเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ รถเพิ่งขับมาจากกรุงเทพนะครับ ดูเข็มความร้อนนะฮะ ความร้อนดีนะครับ ปกติเลย รถสวยอยู่นะครับ ฝ้าด้านบน สภาพโอเคเลยนะครับ ภายใน ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ คันนี้รถขับดีเลยนะครับ คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ เกียร์ธรรมดา ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมล้างเครื่องให้นะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไฟหน้าสวยอยู่ ไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไปทดลองขับดู ท่อนุ่มๆเลยนะครับ เกียร์เข้าแน่นๆเลยนะครับ เกียร์เข้าแน่นๆเลย คันนี้รถขับดีมากเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มเลย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อยก็สวยเลยคันนี้ รถขับดีวิ่งไม่มีสะดุดเลยนะครับ เลี้ยวสุดไม่มีดังช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเก็บมาสมบูรณ์เลย นี่ผมขับซิ่งเลยนะ คันนี้วิ่งจี๊ดๆเลยนะครับรถ มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องดูโอนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ อ่าใช่ครับ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง แซด อาร์ นะ เป็นดูโอนะครับ เกียร์เจ็ดสปีดนะครับ เลี้ยวไม่มีดังนะครับ แหลก แหลกพวงมาลัยเพลาขับ ทำงานปกตินะครับ คันนี้เหยียบหลังติดเบาะเลยครับ คันนี้รถเหยียบพุ่งมาก เครื่องเกียร์โอเคเลยนะครับ คันนี้สวยจบทุกอาการเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่าง รถถือว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับ กับราคานี้นะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ มีบริการส่ง ขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าจัดส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ใกล้ไกลไปได้หมดเลยทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านนอกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูรายละเอียดก่อน รถก็เพิ่งมาถึงผมก็ถ่ายแบบรีบๆเนาะ เครื่องนิ่งๆนิ่มๆเลยนะครับรถขับดีมากนะ ดูรอบเครื่องครับ ดูฟังเสียงท่อนุ่มๆนะ ท่อไม่ดังมากนะครับดังนุ่มๆนะครับ ดูภายในกันอีกรอบหนึ่ง กับรถราคา เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ได้เป็นปีสิบเอ็ดนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ ยางยังดีอยู่นะครับพอได้ ยางพอได้นะ เปิดด้านท้ายมานะครับ ท้ายสวยอยู่นะครับ ล้ออะไรครบ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับในตัวเมืองไอในตัวอำเภอบ้านไผ่เลย สามารถเข้ามาทดลองขับดูก่อนได้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ จองรถกับเรานะครับได้ได้รถร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รถทุกคันที่นี่รับประกันการโอนให้ทุกกรณีเลยนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับซื้อไปแล้วนะครับลูกค้าสามารถ รถมีปัญหาหรืออะไรยังไงสามารถปรึกษาได้ตลอดนะครับ ผมอ อยู่นี่เรามีทีมงานนะครับมืออาชีพนะครับ เป็นช่างที่ถนัดทำ แอลติสโดยตรงเลยนะครับทำ แท็กซี่ปลดป้ายโดยตรงเลยนะครับ สามารถให้คำปรึกษาท่านได้ทุกเรื่องเลยในทุกระบบของรถยนต์นะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปุ่มวิทยุเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับ
แก้ปวดเมื่อยสูตรสองตราโคเทพเกวียนไปกินแล้วเนี่ย
ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มมันหลุด
อา
ไอ ระบบหลอดไฟใช้งานได้ครบนะครับ ออกทุกดวงนะครับ อ่าผมเทสดูมาแล้วนะ หลอดไฟ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เอาไปกันแดดกันฝนนะครับ ราคาเบาๆไม่ต้องเป็นหนี้นะครับ เดี๋ยวนี้รถปลดป้ายนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สมมุติคันนี้ผมขาย อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า ไฟแนนซ์ก็รับจัดอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือโอนใส่ชื่อก่อนค่อยไปจัดก็ได้ครับ ถ้าลูกค้าอยู่เขตขอนแก่นนะครับ ดาวครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเราก็ผ่อนไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ถ้ามีตังสดจะคุ้มกว่านะ ไม่ต้องไปเสียดอกไฟแนนซ์อะไรอีกนะครับ วันนี้อขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวออโต้ให้ดูนะครับ ออโต้เพิ่งเข้ามาใหม่คันนึงนะ จอดอยู่นู่นนะ ตรงนั้นเลย เดี๋ยวผมพา พาเดินไปดูก่อน สักแป๊บนะครับ ดูภายนอก เกียร์ออโต้ก็เพิ่งมาเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดินดูออโต้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูแบบเต็มๆนะครับ เกียร์ออโต้คันนี้เป็นปีศูนย์แปดนะครับ สีทำใหม่รอบคันเงาวับเลย เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมารีวิวให้ดูนะครับวันหลังนะ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ